มาครับผม สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาทำกระถางต้นไม้นะผม ของผมจะเป็นพวกกระถางไอ้มอไซค์ก่อนนะครับสำหรับต้นไม้ ไม่ใหญ่นะครับผม จะมีอยู่สองแบบกันนะผมนี่ครับยาง นี่จะเป็นยางรถใหญ่นะครับผมยาง มอไซค์นะครับ รุ่นบิ๊กไบค์รุ่นสกูปปี้นะครับผมนี่ครับ ยาง อันนี้ก็เป็นยางเล็กนะครับผม เวลางัดมาก็จะ สวยนะครับยางขนาดนี้ สำหรับ ไม้เล็กนะครับ ไม้ ไซส์ เล็กๆนะครับผมใส่ได้นะครับ ก็อีกไซส์หนึ่งนะครับผมนี่ครับไซส์ มันจะเป็นขอบ12นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขอบ 13นะครับผม13จะใหญ่นะครับ ขอบ12 13เหมาะสำหรับการทำ กระถางนะครับผม มันเป็นไม้แบบ ไม้ไซส์เล็กไซส์กำลังโตนะครับ ถ้าเกิดเป็นยางรถใหญ่ ก็จะใส่สำหรับไม้ ใหญ่หน่อยนะครับผม สำหรับพวกลงตอ ที่เอาลงไปให้ดูนะครับ ทีนี้จะพามาตัดให้ดูสักเส้นนะครับผม ตัดดูสักเส้นหนึ่งก่อนนะครับการตัดการ ดัดนะครับผม จะดัดยังไง นะครับแบบทนนะครับผมนี่ทน ไม่ผุไม่พังนะครับ ทนทานดีนะครับผม หาได้ตามทั่วไปนะครับ กระถาง ยางรถยนต์พวกร้านมอไซค์เก่าๆนะครับผม บอกเขาได้นะครับ ถ้าขายก็ประมาณเส้นละ10 บาท 5 บาทแต่ร้านนะครับผม นะครับไปดูกันเลยครับผม ก่อนไม่มีอะไรมากมายนะครับ หนึ่งมีดนะครับผม มีด ให้คมนะครับให้คมเดี๋ยว เราปาดมันจะ เมื่อยจะเหนื่อยนะครับผม ยางหน้านี้ทำดอกยางไม่ได้นะครับทำดอก แบบเป็นลวดลายไม่ได้นะครับผมหน้าเขาเล็กนะครับ ทำแบบไซส์กลมนะผม ใครมีคัตเตอร์ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะผมปาดนะครับ เราปาด ตรงขอบนะผมเนี่ยครับขอบ เขานะผมปาดให้รอบเลยนะครับ มีดผมมันจะ ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เป็นมีดน้อยนะผม ถ้าใครมีคัตเตอร์ก็เอาคัตเตอร์ได้นะครับ เจ็บนิดนึงนะผม ถ้าเกิดมันหนืดนะครับ เอาให้นำให้เอา ไอ้ สบู่ หรือแฟบ ละลายน้ำนะผมก็จะลื่นนะครับก็จะลื่น แต่ผมไม่มีนะครับก็เลยจะเก็บมือนิดนึงนะผม ก็ ใช้มีถุงมือก็ใช้ถุงมือได้นะครับ ค่อยทำไปนะผม เพราะว่ามันเก็บมือครับพวกนี้เป็นด้ามนะผม ถ้าคัตเตอร์จะคมนะครับ จะดูไม่ค่อยสวยครับไม่ใช่คัตเตอร์นะผม คัตเตอร์ จะดูดีกว่านี้นะครับ เป็นพวกยางใหญ่ก็จะ ทำแท่นอีกทีหนึ่งนะผมอันนี้มันเป็นสำหรับ งัดง่ายนะผม งัดยางมอไซค์นะครับ ก่อนใช้คัตเตอร์ไวนะผม นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วผมแต่ผมขอใช้เท้านะครับ เพราะว่า เราต้องใช้สัดส่วน เท้าด้วยครับผม งัด มือกดนะครับ ยางมอเตอร์ไซค์จะงัดง่ายกับยางรถยนต์นะผม เนี่ยได้แล้ว เสร็จแล้วผม นี่ครับประมาณนี้นะครับผม เนี่ยอันนี้ก็จะเอาทิ้งครับผมทำเป็นฐานนะครับ เนี่ย ใส่ประมาณนี้ ได้แล้วกระถาง ปลูกผัก ต้นไม้ พืชผักสวนครัวได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ใครชอบก็ผัก เอาไว้เพียงเท่านี้นะผมคลิปมันยาวนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวดูไม่จบกันนะผม เอาไว้คลิปต่อไปนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม